ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการ หน่วยเรือรักษาความสงบ
สอบสวนมันเดือด เราต้องของมันเดือดเนาะ พี่ก็ตรวจอีกแหละ
เดี๋ยวตอนนั้นค่อย
ตอนเอาไปเลยเดี๋ยวเขาน่าจะเปิดดูคืออะไร Y 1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 นะ ตกลงว่าเรารับมารับ อะไรถูกต้องสงสัยก็คือกระเป๋าหนึ่งใบนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับ เสร็จแล้วหยิบขึ้นไปนะครับ แล้วจะกลับเข้าไปที่ รถยนต์ที่จอดรอไว้แล้ว
มันคนละสีนะ
เป็น W อันนี้มันเป็น Y
นี่เป็น
Y 1 Y 1 PW Y
ไม่น่าได้นะพี่
ไม่ตำรวจที่สังคมเขาบอกว่าได้แล้วก็ คือเวลาอย่างเงี้ยถ้าผ่านเครื่องสแกนตรงนี้จะเห็นเลยว่าเป็นก้อน ทำให้การตรวจผ่านเครื่องสแกนไม่เห็น เราเคยเจอไหม
รอยทะลุ การที่จะไม่ได้ความหนาต้องมากกว่า ที่ตัว
แต่ texture ต้องเป็น